โอ้ย นึกภาพดูสิครับโลกออนไลน์กำลังเดือดพล่านไปด้วยปริศนาใหญ่ ที่ไม่มีใครรู้คำตอบชัดเจน ทนายตุ๋ยพรศักดิ์ วิภาสอาภานนท์ทนายความของพิธีกร ชื่อดังอย่างหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยได้โพสต์ข้อความลึกลับผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของเขาเองโดยบอกว่า หมายศาลไปแล้ว ได้ตั้งแต่ 13 กันยายนแล้วนี่ทำไมไม่รู้หรือแกล้งไม่รู้หนุ่ม กรรชัยหมายศาลซึ่งหมายถึงว่าคำฟ้องร้องต่อศาลได้ถูกส่งออกไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ 13 กันยายน และเขาอาจสงสัยว่าทำไมใครๆ ก็ไม่รู้เรื่องนี้หรือบางคนแกล้งทำเป็นไม่รู้แต่เดี๋ยวก่อน นี่แค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ทำให้ทุกคนอยากรู้ต่อไปมากขึ้นนะครับ และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไป ทนายตุ๋ยยังได้แชร์เอกสารคำฟ้องจริงๆ ต่อศาลด้วย โดยในเอกสารนั้นระบุชื่อโจทก์ผู้ฟ้อง คือนายกรรชัย หรือผู้ดิตกำเนิดพลอยแต่ชื่อจำเลย ผู้ถูกฟ้อง กลับถูกปิดบังเอาไว้อย่างแน่นหนาพร้อมกับแคปชั่นที่เขียนว่า ไม่ต้องห่วงนะครับ มีทั้งแจ้งความและฟ้องเองต่างกรรมต่างวาระรอหมายครับ ซึ่งแปลว่าไม่ต้องกังวล เพราะมีทั้งการแจ้งความกับตำรวจ และการฟ้องร้องต่อศาลแยกกัน และตอนนี้ก็รอให้หมายศาลออกมาจริง ๆ เท่านั้นเอง สำหรับผู้ที่สนใจสามารถคลิกดูโพสต์ต้นฉบับได้ที่นี่ https ไม่ง่าย www.facebook.com/photo? Width เท่ากับ 24527737863556660 and set เท่ากับ a.199597833464002 and locale เท่ากับ th_th เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจไม่คุ้นเคยกับระบบกฎหมายไทย ผมขออธิบายสั้นๆนะครับคำฟ้องร้องต่อศาลคือกระบวนการทางกฎหมายที่ผู้เสียหายหรือโจทยื่นเรื่องเพื่อเรียกร้องความยุติธรรม เช่นการเรียกค่าเสียหาย หรือการลงโทษผู้กระทำผิดในขณะที่การแจ้งความคือการแจ้งตำรวจ เพื่อให้สอบสวนคดีอาญา ซึ่งทั้งสองอย่างนี้เป็นขั้นตอนที่แตกต่างกันแต่ในกรณีนี้ทนายตุ๋ยบอกว่ามีทั้งสองอย่างพร้อมกัน เพื่อให้ครอบคลุมทั้งทางแพ่ง และทางอาญานี่เป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่าการใช้กฎหมายอย่างฉลาดสามารถปกป้องสิทธินี้ของตัวเองได้อย่างไรแต่เดี๋ยวก่อน นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและน่าตกใจมากขึ้นนะครับ แต่ที่นี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องถกเถียงกันอย่างรุนแรง ชาวเน็ตจำนวนมากแห่กันคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม โดยพยายามเดาชื่อของคนที่หนุ่ม กรรชัยกำลังฟ้องร้องอยู่ใครๆ ก็สงสัยว่าเป็นใครกันแน่ที่ทำให้พิธีกรคนนี้ ต้องเดินทางไปถึงขั้นฟ้องศาลแบบนี้บางคนอาจคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่ควรเปิดเผย แต่บางคนก็เห็นว่าการโพสต์แบบนี้เป็นการสร้างกระแสเพื่อดึงดูดความสนใจหรือแม้แต่เป็นการเตือนสติใครบางคนที่อาจเกี่ยวข้อง และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปมันอาจสะท้อนถึงปัญหาใหญ่ในวงการบันเทิงไทย ยอที่มักมีข่าวลือและคดีความซ่อนอยู่เบื้องหลังแต่ใครจะรู้ล่ะครับ บางทีมันอาจเป็นแค่เรื่องเล็กๆ ที่ถูกพูดถึงใหญ่โตเกินเหตุ หรืออาจเป็นเรื่องใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับชื่อดังหลายคนเลยก็ได้ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นลองนึกถึงตัวอย่างคล้ายๆกันในข่าวบันเทิงไทย ก่อนหน้านี้เช่นคดีฟ้องร้อง เรื่องการหมิ่นประมาท หรือการละเมิดลิขสิทธิ์ที่มักเกิดขึ้นในวงการนี้ ซึ่งบางครั้งก็จบลงด้วยการประนีประนอมแต่บางครั้งก็กลายเป็นข่าวใหญ่ที่กระทบถึงชื่อเสียงของทุกฝ่ายนี่ทำให้เราเห็นว่าการฟ้องร้องไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมาย แต่ยังเป็นเครื่องมือในการจัดการความสัมพันธ์ในสังคมดิจิทัลด้วยแต่เดี๋ยวก่อน นี่คือจุดที่มันกลายเป็นเรื่องถกเถียงกันอย่างรุนแรง คุณคิดว่าการเปิดเผยเรื่องฟ้องร้องแบบนี้เป็นการใช้สิทธิ์หยอก หางถูกต้องหรือเป็นการสร้างดราม่าเพื่อประโยชน์ส่วนตัว และถ้าเป็นเช่นนั้น มันจะส่งผลกระทบต่อวงการบันเทิงไทยอย่างไรบ้าง ในที่สุดเรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาที่รอคำตอบอยู่และชาวเน็ตก็ยังคงคอมเมนต์กันต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งถ้าคุณมีทฤษฎีหรือความคิดเห็นของตัวเองอย่าลืมแชร์ในคอมเมนต์นะครับ คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการโพสต์แบบนี้ มันควรเป็นเรื่องส่วนตัวหรือควรเปิดเผยเพื่อความยุติธรรม และใครคิดว่าคนที่ถูกฟ้องอาจเป็นใคร มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันเถอะเพื่อให้เราเข้าใจโลกออนไลน์และกฎหมายไทยมากขึ้น สำหรับข่าวบันเทิงเพิ่มเติมสามารถคลิกอ่านได้ที่นี่ https://www.thairath.co.th/entertain